นาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2564 ของศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ก็ได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบท โดยในช่วงเช้านะคะเป็นพิธีขอขมา รับผ้าไตร เพื่อเข้าสู่พิธีบรรพชาเป็นสามเณรพร้อมรับบาตรจากคณะผู้ปกครองค่ะ ส่วนในภาคบ่ายนะคะสามเณรได้เข้าพิธีอุปสมบท ณ วัดพระธาตุพนมวรวิหาร วรมหาวิหาร ภายในพิธีนะคะคณะผู้ปกครองและญาติมิตร ร่วมอนุโมทนาบุญจากการอุปสมบทในครั้งนี้ด้วยความปลื้มใจค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะทุกรูปก็จะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง ไม่ว่าจะเป็นภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ฝึกให้เป็นผู้นำ มีวินัย มีความเคารพ มีความอดทน รู้จักการบริหารเวลา รู้จักปรับตัวให้อยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขค่ะ รวมถึงให้เป็นผู้รักในการทำทาน รักษาศีล และรักการปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ ค่ะก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับพระภิกษุบวชใหม่ค่ะใน ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าอุเทนนะคะที่จังหวัดนครพนมนะคะค่ะเป็นภาพบรรยากาศที่น่าปลื้มปิติใจอย่างมากนะคะก็ขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ